แล้วผมมาแล้วไงทุกคนแล้วดู skin skin ค่อนข้าง ค่อนข้างเท่ทุกคนผมชอบตรงที่ว่าแบบมันโล่งๆอ่ะแต่สำหรับแบบนี้ผมว่าผมโคตรเด่นเลยทุกคน สำหรับแบบนี้ผมว่าผมโคตรเด่นเด่นสุดๆแล้วค่อยๆอ้อมค่อยๆอ้อมมาแล้ว ไอโยบอกว่า the hell ทำไมมันตายทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นพี่ชายและนี่คืออะไร ทำไมยืนนิ่งฮะ ทำไมแกถึงยืนนิ่ง ทุกคนช่วยมันเอ้ยแก อ่าฉันอยู่แล้วแกทำอย่างนี้ตายซะ ใครบอกผมสนที่ไหนล่ะคนยืนนิ่งผมก็เล่นผมเล่นทุกคนเอาดิ อ่ะ วิแล้วเพลงเพลงไล่โคตรไฟ The เพลงไล่ is so fire เพลงไล่ดีจัดทุกคนเพลงไล่ดีจัดเลยเพลงไล่โคตรดีแล้วผมกลางอาณาเขต หญิงเหย่าเดอะเบ่าเหย่ มันเหมือนฟอเรนติโน่ทุกคน <laughs> ท่ามันโคตรได้ทุกคนไม่โคตรฟอเรนติโน่เลย โอ้ยสวยคม อืม แล้วโดนคุกแล้วไงไอเราก็เล่นเจสันไม่เก่งด้วยไงแล้วฟันยังเหลืองถึงขั้นต้องเอาหน้ากากมาใส่ไว้ เอาไงเพื่อน เอ้ยคม แย่ทุกคนผมแย่วะ โอ้ยหืมแล้วผมดิ้นเอาผมดิ้นเอิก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  เฮ้ยตัวท่าดิ้นไม่อย่างฮาทุกคนเฮ้ยแล้วใครฟันอะไรวะน่ะ แล้วผมเปิด ร่างเด่งเด่าแล้วเบาเหย่ แล้วไม่โดนไง แล้วกูฟัน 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 แล้วกูฟันอืม ตายซะกว่าจะฆ่าได้แต่ละคน เข้าใจหน่อยไม่ใช่เมนเจสัน แล้วผมออกล่าเลยไงมันไปไหนกันหมดแล้วพวกเซอร์ที่น่ารักทั้งหลายแล้วผมเจอเป็นใครวะนะวันดีเชดสกี้ตัวเขียวมาเชียวนะเราอะเอาไปก่อนหนึ่ง step ไหนขอดูท่าท่าบีอีนี่ดิ นี่ เอาหนามมาแทง ที่แทงนั่นไม่ใช่หนาม ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> กูแปลกๆกันทุกคน เอาไงเพื่อนเอาไงเพื่อนถีบหน้า เอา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 ปั่นไฟอยู่เหรอไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ ผมไม่เห็นเลยทุกคน เอาไงอ่ะเพื่อนเอาฟันไปแล้วไม่โดนไงไม่เป็นไรเปิดกลางอาณาเขตได้แล้วแล้วตีแล้วโดนไง เอาไงอ่ะทีนี้เอาไงอ่ะเพื่อน เอาไงอ่ะเพื่อนล่วงไปซะนะ แล้วเหลือเป็นเวโรนิก่อยหูแล้วติดปีกทุกคนตัวผมติดปีก แล้วตัวผมติดปีกไง เฮ้ยแล้วแล้วแล้วโอ้โหแล้วผมฟันก่อนเลยห้ามใช้ skill ครับน้องห้ามใช้ skill ห้ามใช้ skill แล้วกูฟันอีกทีนึงแล้วกูกด skill แล้วมันไม่โดนไง แล้วมันจะวิ่งกลับไปตรงจุดที่มันแบบมันมันวางให้เราทุกคนแล้วผมเปิดร่างฟอเรนติโนมาแล้วเพื่อน แล้วกูเปิดร่างฟอเรนติโนจะเอายังไงเพื่อนจะเอายังไงอ่ะอืมผมเปิดร่างฟอเรนติโนเอายังไงอ่ะ แล้วกูฟันอ่ะเรียบร้อยใช้ skill ไม่ได้เวโรนิก้าใช้ skill ไม่ได้มันก็มันก็เท่ากับทำอะไรไม่ได้หรือเปล่าหืม เสียดายทุกคนมันไม่มีใครเล่น subject subject ไอ้ subject one noob ให้ผมอ่ะมันไม่มี last man standing อะทุกคน <laughs> เศร้าอ่ะ และตานี้ของจริงไงทุกคนมีคนเล่น subject one noob ให้ผมคือผมไปไปไล่ประกาศเลยว่าใครก็ได้เล่น subject one ให้หน่อยผมอยากได้ last man standing อ่ะ แล้วปรากฏว่าก็มีคนแบบเห็นใจเขาสงสารเนี่ย มีคนสงสารเนี่ยเขาก็เลยเออเล่นให้ก็ได้แล้วทำไมมึงอยู่นิ่งๆอ่ะตัวเดิมอีกแล้ว นี่แกก็บอกแล้วว่ามันลำบากเพื่อนร่วมทีมฮะกูบอกแล้วใช่ไหมมันมันลำบากเพื่อนร่วมทีมไหม มันลำบากเพื่อนร่วมทีมไหมแบบแบบนี้มันลำบากเพื่อนร่วมทีมไหมฮะหืม มันลำบากเพื่อนร่วมทีมไหมแล้วแล้วมึงก็มึงก็ชิวนะเพื่อน ไอไอไอ subject subject one มันอย่ามายุ่ง นี่ไงนี่ไง นี่ไง step ใหม่ no shift lock ทุกคน step ใหม่ผมเพื่อใครไม่รู้ผมผมเล่น no shift lock ปัจจุบันผมเล่น no shift lock นี่ไงอืมเอาดิเอาดิ เอาดิ โอ้ยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเออ skin นี้ก็เอาเรื่องนะทุกคนซับผมว่าก็สวยนะแต่ว่าผมว่ามันมันไม่มีอันไหนที่ผมชอบเท่า White Pumpkin จริงๆว่ะ แต่อันนี้ก็ดีนะเพลงไล่ก็ fire skin ก็ fire เรียบร้อยล่วงไปก่อนแถมตอนเปิด ranking page นี่คือแบบ โคตรฟลอเรนติโนแถมฟันเหลืองเลยทุกคนฟันไม่ค่อยแปรง เฮ้ยผมเห็นนะ เอาเอาเอา เอายังไงเอายังไงเอายังไง เอโย bro คมจังเลย แต่ว่าเด็ดนะแต่ว่าคมนะกูเห็นเวโรนิก้านะกูเห็นเวโรนิก้านะ กูเห็นนะเหมือนไม่เห็นอะ ไม่เห็นเลยพี่ชายไม่เห็นเลย โอเคเห็นแล้วอยู่ตรงนั้นทุกคน แล้วผมเปิดร่างฟันเหลืองไม่รู้จักแปรง ผมไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าแปรงสีฟันครับ ฟันมันก็จะออกแนวนี้นะทุกคน หวัดดีเพื่อน โอ้โหมันเดินมันก็เดินอย่างนี้ผมยังตีไม่โดนขอได้ไหมล่ะขอได้ไหมล่ะท่าเท่ๆอ่ะนี่ เจอหนามไซส์ห้าสิบหกไปน้อง และนี่คืออะไร อันนี้คืออะไรกูแบนห้ามใช้ skill เอาดิเอาดิ เอาดิ โยกซ้ายโยกขวาอ้าวอ้าวมันไม่โยกเหรอเรียบร้อยเอ้ยบังอาจมาต่อยผมเฮ้ยเจอดาบกระดาษผมไปหน่อยปุ้ม มันมันใช้ดาบกระดาษป่ะทุกคนมันเหมือนกระดาษมากเลย skin เนี้ยแม่งขาวจั๊วะเลย สวัสดีเพื่อน ไอ้นี่ตัวทำเข้มทุกคนตัวทำเค็มเนี่ยมันต้องโดนผมไอ้ตัวทำคงทำเข้มทำเค็มมันต้องโดนผม เห็นไหมแกโหทำทรงโหดทรงเหี้ยมานานแล้วอ้าวอ๋อมันเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เฮ้ยผมว่าผมผมว่าผมทิ้งจังหวะรอนานนะผมรู้แล้วมันใช้ reflex block ทุกคนก็คือมันจะดูแอนิเมชันผมเว้ยแล้วมันค่อยกดบล็อก มันเป็น step ของไอ้พวก guest ตึงๆมันใช้กันทุกคนโอเคผมเข้าใจแล้ว ผมรวบรวมข้อมูลของศัตรูที่เจอมาไว้ในหัวตอนนี้แกตายแน่ โอ้โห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  ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้โหอายคนดูอ่ะเอ้ยไอ้ไอ้ subject one ใหญ่ใหญ่ไอ้ subject one ใหญ่มันก็ชิวไปมันก็ชิวไปมันยืนเต้นเลยทุกคนมันรู้ว่าผมไม่ฆ่ามันไง เอาไปก่อนเพื่อน เอาไปอีกทีหนึ่งเพื่อน ผมรู้เหนื่อยเฮ้ยอย่า อย่าบล็อกกันอย่าบล็อกกัน อย่าบล็อกกัน อ่าโอเคสวยไอ้ไอ้ subject one เองเองไปไกลๆเองไปไกลเดี๋ยวเราเผลอไปตี โอเคเลยโอเคเลยโอเคเลยสองนาทีทุกคนไล่ไปเลยตัวนี้สองนาที สองนาทีมันมันมันโดนอยู่แล้วมันโดนผมอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เอาไงเพื่อน เอ้า เอ้ยมันหายไปไหนวะ ทุกคนผมขอโทษผม คือผมเล่นเจสันกากจริงทุกคนผมขอโทษ ผมขอโทษเมนเจสันล่วงหน้าเลยว่ากูเล่นกากจริงๆตัวนี้ มันไม่ไหวอะทุกคนตัวเนี้ยเอาจริงผมมันเป็นฆาตกรตัวนี้ผมแบบไม่ผมไม่ไหววะเอาจริง คือมันจะไม่บล็อกทุกคนผมรู้มันจะไม่บล็อกเพราะมันมันใช้ reflex block ไอ้ตัวเนี้ย อ่ะมึงพลาดแล้วเพื่อน เมื่อกี้คือผมตั้งใจตีไม่โดนนะเจอเจอหนามไฟห้าสิบหกไปน้อง เอาแล้วไง เอาแล้วไง ไอ้ subject zero มันมาแล้วไงแล้วฟันเข้าไปเต็มหน้าแล้ว แล้วกูไล่ต่อเอาดิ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 ยังยังโหดอยู่ไม่ใช่เหรอไอ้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 เกสรีฟง reflex block อะไรอะเอาดิ แล้วกูเปิดร่างฟอเรติโนออกล่าแล้วตีไปอีกหนึ่ง step อือหือจุกจุก จุกจุกบล็อกโอ้ยไปซะนะ หวัดดี subject one noob แกจะไปไหน นี่ทุกคนแล้วผมมีปีก อะ ได้ไหน last last man standing วะ หืม no เฮ้ยเพื่อนทำไมมันไม่มี last man standing วะ ไอโยโบมันไม่มี last man standing เอ้าเดี๋ยวเมื่อก่อนมันมีไม่ใช่เหรอทุกคนคือผมไปศึกษามาเขาบอกมันมีทุกคนเล่นกับ subject subject zero ไอ้ subject subject one นู้ว่าทำไมทำไมไม่มีอ่ะทุกคน โอเคมันติด skill ไว้ด้วยมันติด skill ไว้ใช้ skill ไง แล้วก็ ห้าสิบหกไปน้อง เอ้าทำไมทำไมไม่มี Last Man Standing หรือเขาออกไปแล้ว เอ้า การศึกษาของผมผิดพลาดอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยผมคนอย่างผมเนี่ยนะจะศึกษามาผิดพลาด มันเป็นไปไม่ได้ เอ้าทำไมทุกคนทำไมมันไม่มีอ่ะ เอ้า เฮ้ยใครรู้บอกผมทีผมไม่ได้ main เจสันผมไม่รู้ ไงเจ้าพวกแมวจรทั้งหลาย ตอนนี้ปาร์ตี้แมวเป้าของฉันกำลังขาดคนสุดๆเลยล่ะ เอาน่าแค่เดือนละยี่สิบบาทเอง แค่นี้เนี่ยพวกนายก็จะได้กลายมาเป็นลูกกระจอกแมวเป้าของฉันแล้วนะ แค่นี้แหละ ไว้เจอกันนะเหล่าแมวจรทั้งหลาย
今でも青が住んでいる。今でも青は住んでいる。どんな祈りも言葉も近づけるのに届かなかった。